พี่แองจี้พี่แองจี้เปิดประตูแล้ว พี่แองจี้เปิดประตูแล้ว เอ้าคือแต่งตัวง่ายมากเลย เอ้า <laughs> แต่งตัวว่าท่านแล้วปวดจี อุ๋งอิงลงจากรถแล้วฟาวแลนเลย เป็นอย่างเอ้าคือแลนแนวนั้น เป็นอย่างน้อบัดนี้ อุ้ย FC เพิ่น FC เพิ่น เอาละ FC แลนนำแล้วบัดนี้ สวัสดีค่ะแผนกขนน้ำอีกแล้ว แม่หน่อยยังอยู่ในคลินิกอยู่นะครับ สวัสดีครับอาจารย์
ถ่ายร้านทำฟันให้ด้วยค่ะ
อะไรนะ
ถ่ายร้านทำฟันให้ด้วยค่ะ
อ๋อถ่ายนะ
เป็น FC ค่ะ FC ของน้องค่ะ
เป็น FC อ๋อ
นี่คืนนี้นะคะ
ไม่ต้อง
คืนนี้คนนี้จะเข้าไปค่ะ
เห็น เห็นตามน้องกันสองสามคนเลยเมื่อกี้เป็น
ใช่ค่ะ
FC น้องใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ นี่พี่มะลินี่วิ่งตามเลย
อ๋อพี่มะลิ
พี่ลินี่คนนู้นค่ะคนนู้น
อ๋อสวัสดีครับ
เอาเหรอคะ สวัสดีค่ะ
เห็นน้องแล้วบอกเมื่อกี้เนี่ย
เห็นแหละอุ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็วน้องมาเร็ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
เข้าห้องนั้นแหละหนูห้องนั้นสะอาดกว่า
พี่มะลิ พี่มะลิตามน้องมานานหรือยังครับเนี่ย
โหตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะ น้องน่ารักมากเลย
อ๋อ น้องน่ารัก พี่มะลิเป็นคนที่ไหน
คนมุกดาหาร
คนมุกดาหารเบาไทยกันบักโดนหนึ่ง
โอ้ ที่ห้องเล็กตรงนั้นนะคะ เข้าห้องนั่นแหละห้องคนไอ้นั่นน่ะมันจะดีกว่า
คนมุกดาหารมาเฮ็ดงานอยู่พี่โดนละบอ
เข้าได้ลูกเข้าได้ โอ้ย 15 ปีละค่ะ
15 ปีแล้ว
แมนอยู่ร้านทำฟันอยู่15
โอ้
ไม่มีเอาน้ำไหมล่ะมีน้ำ ทิชชู่เปียกไม่มีเหรอลูก หนูในถังมันไม่มีดอกน้ำล้างลูก
แต่งหน้ามาทันแล้วสั่น
เดี๋ยวไปรถมานี่มันมีรถ
ขอถ่ายรูปหน่อยนะพี่ก็อยากถ่ายรูปกับน้องอ่ะ
อุ้ยน้อย
นิดนึงนะลูกนะ เร็วๆเอาเร็วๆ เดี๋ยวเย็นนี้คืนนี้เจอกัน
เดี๋ยวนี้เจอกัน ถ่ายไกลๆเอา ถ่าย
เดี๋ยวเอาน้ำให้เดี๋ยวแม่เอาน้ำ
นี่ล่ะลงจากรถมากับฝ่าวแลนเลย เจอ FC กลุ่มใหญ่เลยพี่น้อง
ใจนะลูกนะ
แม่เด็ก
ต้องเปิดแมสด้วยเหรอ
น้องเหนื่อยนะน้องก่อนน้องจ๋า เดี๋ยวน้ำค่ะน้ำก่อนค่ะ
พอการใช้ดึงแขนไปอย่างเดียวเลย เดี๋ยวให้ลาไปทำธุระเสียก่อน นะครับ